คันเท่าไหร่นะ
4.6 ล้านค่ะ
เนี่ยคันที่ถาม
อ๋ออันนี้ นี่ต้องดูที่กล่องเลยค่ะมีราคาติดไว้ อันนี้มีไฟด้วยมีรีโมทด้วย
จะได้เอาไปอวดลูกว่าพ่อก็ซื้อแล้วนะ
ได้ค่ะ อันนี้ไม้มีรีโมทด้วย
เนาะ
ถอยห่างเลยถ่ายหมดอะไม่อะไรอะ เล็ก ถอยออกห่างเขาถ่ายไม่หมดอ่ะมันใหญ่อ่ะ ดูล้อเนี่ยล้อคู่ไปมา ล้อคู่
มันเริ่มเทิมเลยคันนี้ ใหญ่จริง4 ล้านกว่า
อยู่อ่ะ
วิ่ง
ใช่ไหมแค่นี่ทำงานนี่
เฮ้ย วิ่งบนถนนต้องวิ่งหลายทางเลย มันกินก็ไม่ต้องครึ่ง
ขายวันสุดท้ายแล้วครับ
ขายวันสุดท้าย
ขายวันนี้วันเดียวครับก่อนหน้านี้ไม่ได้ขาย
เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้เอามาโชว์อย่างเดียว
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
วันนี้ลดพิเศษใช่ไหม ถามดูก่อนครับ
130ครับ
ได้ กินได้ไหม กินไม่ได้
ค่ะ ชื่อร้านหมอนนันการเกษตรเข้าไปดูได้ แต่หนูมองว่าเส้นเนี้ยไม่น่าจะโอเค
ซอย
ล้อแต่เป็นล้อคู่ล้อหนา
พูดมาเปิด
อืม
แต่พอดีไม่ได้เอามาเดี๋ยว นี่ช่วยจดหน่อยได้ไหมพี่เขาต้องการเพี้ยไฟ เพไฟคือยาเราเนี่ยมีหลายตัวแต่พอดีวันนี้ไม่ ได้ไหม ของพี่ทำอะไรถึงมีหมัดนะต้องถามก่อนเดี๋ยวจะปลูก ปลูกเลยนะปลูกผัก ผักกาด เอาต้นหนึ่ง
10 ตัว
กินคืนเดียวแป๊บเดียวเป็นรูหมู
เป็นอย่างหนู
เอ๊ะ คุณเกตครับคุณเกตถ้ามันเป็นผักกาดขาวนี่โรยได้ไหมสเปรย์ได้ไหมตัวนี้
ซึ่ง
สเปรย์ได้แต่ต้องก่อ
อันเนี้ยครับผมมันเป็น single bite ก็คือว่าหนูกัดเพียงแค่คำเดียวคือตายเลย
นที่จะเก็บ อย่างน้อย 30 วันนะคะ
มันจะป้องกันในเรื่องของหนูที่จะดื้อยาครับผม อย่างกัดเนี่ยเพียงแค่
ใช่
1.8 กรัมนะครับผม
เพราะฉะนั้นคือมันได้แค่ตั้งแต่ช่วงแรกๆอะค่ะ
ของปริมาณตรงเนี้ยครับผมหนูก็ตายแล้ว
พี่แต่ว่าป้องกันพี่ตั้งแต่
ครับมันลดในเรื่องของที่หนูเขาจะดื้อยาครับ
ยังกำลังจะวัยรุ่นน่ะ จนเปล่งปลั่งเต็มตัวเลย
คือพอเวลาเขากัดคำเดียวปุ๊บเขาไม่สามารถที่จะปรับสภาพได้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกระชั้นชิดมากกว่าตอนเก็บเกี่ยวอะค่ะมันจะ
นะครับที่จะมาทราบ ตัวนี้เรามีใบเรียกว่าเป็นใบกวสครับผมแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่าผู้คิดค้นเนี่ยคือบริษัทมาร์คไทยเยอรมันเลยนะครับ
ยาจากฝรั่งเศส ก็ไม่ดื้อยาด้วย
แล้วก็มีในเรื่องของตัววิจัยครับผมมี
อะไรอยาก เข้า
ที่ใช้
แต่ใช้ได้ละ67 ลิตรนะ
วัวมีครับ
เยอะมาก เข้มข้นเข้มข้น
จะหมักเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ของด้วย
อ๋อได้หมดเลยแมลงสาบ แมง ตัวลายตัวอะไรได้หมดเลย
ของเราเนี่ยตัว
พี่ของมา
LVM เป็นตัวแทนของ BASF
confirm ลองดูได้
เป็น distributor ของ BASF
ที่ว่าราคาก็ ถูกที่สุดแล้วครับผม
ที่สวนปาล์มมีปัญหาเรื่องหนูไหม
กินอยู่แล้ว
ไม่มีแล้วหนูฟาร์มโต
อะไรนะอันนี้เพ
ใช้ดีครับอันนี้มัน
หมดแล้ว
นี่เขียนตรงนี้
ทนแดดทนน้ำทนฝนด้วยครับ
ตอนนี้เรา test ที่สวนปาล์มที่สุราษฎร์อยู่อะค่ะ
กินเลยก็ห้ามไปให้แฟนกิน
ใช้กับกล่องเหยื่อแล้วก็ตัว
เดี๋ยวแฟน
กล่องเหยื่อตัวนี้แล้วก็เหยื่อหนูตัวที่เป็นน้ำผึ้งเลย
อืม
ตัวนี้เหมือนกับกาวเลยทาสเปรย์
ตัวนู้นอะไรเหรอฮะ
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ครับ
พ่นละอองไอน้ำอะค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องแมลงบินหรือว่าอะไรที่เป็น
สวัสดีครับเรื่องแมลงหมดเลยครับ Pest Management Solution
แมลงที่ในพื้นที่ปิดในตัวห้องหรือในตัวอาคาร
มีทั้งผลิตภัณฑ์ไปทำเองแล้วก็มีทั้ง
อ๋อ
เป็น ISO ผ่านนะ บ้านเรือนอะไรได้หมดเลย Urban Pest Rural Pest Public Health เราไปจะมี ต่าง
ใช้ไม่ไหว คือคนส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหา
เครื่องเช็คความชื้น
ได้ทุกว่า
อ่า ข้อต่อเพลาอะไร ข้อต่อเพลา ข้อต่อเพลา พวกเพลาทั้งหลาย หัวสปริงเกอร์ข้อต่อ
我你这，那个打包当了个非常自由啊！你要发个毛毛箱，那你原本个驴打，你去了之后，变成像放驴打里面的呢。
ข้อต่อสายยาง
有那像这驴打，这驴打包走的，比如像放个旁边的。
น้ำผ่านวาล์วปรับแรงดันเช็ควาล์ว ไฟวาล์วนี่แอร์วาล์ววาล์วระบายอากาศ เพราะว่าถ้าไม่มีระบบพวกนี้บางทีมันจะมีอากาศอยู่ในท่ออยู่ในอะไรเนี่ยมันก็จะสูบน้ำได้มา
อันนี้มีชุดจ่ายปุ๋ยเหรอ ตอนนี้คือ ต้องติดตรงติดระหว่างทาง
ติดตรงประมาณทางส่ง
หัวยิงนี้พ่นได้ไกลไหมครับ
ประมาณ
มันแล้วแต่ไซส์นะครับ2 นิ้ว 3 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้วก็ บอกยากต้องแสนกว่าบาทแสน
You buy now or order from China? Because normally the price, this one normally the price is 300.
ปั๊มตัวแค่นี้ดันน้ำไหวเหรอฮะ
อันนี้ครับ
ปั๊มตัวนี้ดันน้ำไหวเหรอ
ไหวครับผมไหวครับแล้วแต่ขนาดครับตอนนี้ก็มาจำลองเฉยๆครับ
ครับ อ๋อ คิดว่าใช้ปั๊มตัวนี้ใช้งานจริงเลย <laughs> สงสัย
ใช่ครับ ก็ใช้ไฟน้อยมากครับ เพราะว่ามันแค่มันจะไม่ค่อยหมุนทีนี้ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นล้อขยับเลย ครับรอบหนึ่งอาจจะประมาณวันหนึ่ง
อ๋อรอบหนึ่ง นี่แม่ปั๊มเหรอ อันนี้เป็นปั๊มแม่ กลไกแกะ อัดใบอ้อย
เพื่อที่ว่าจะเอาไปทำ โรงงานน้ำตาลเนี่ยจะเอาไปทำพลังงานเชื้อเพลิง
ใบอ้อย ใบอ้อย เอาจากใบอ้อยไปทำ
แล้วมันยังมีหอมเขียวเสวยด้วยนะ
อันเดียวกันไหมข้าวหอมเขียว
เขียวหอม
หอมเขียวเป็นแบบไหนอันคนละอันเหรอคะ
คนละอันค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะเขียวเสวยค่ะ อันนี้น้ำดอกไม้
เขียวเขียวก็
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
ฆ่าเชื้อด้วยน้ำ
เออ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่ได้ ไปยืนตรงนั้นหนาวมาก
เอาจากเขาเท่าไหร่ ที่เอาไปโชว์อะลูกที่ลูกกี้ที่โชว์
อ๋อยังไม่ได้คำนวณค่ะ
ไม่ผมไม่ได้ตีราคา
ยังไม่ตีค่ะ
ผมไม่มีเอามาว่าไม่
ค่ะ
เอามาแค่โชว์เฉย
เขาจะเอาเป็น ATV มาสำหรับงานรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วมีไหมมีโฟวินไหม
มีค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ได้คำนวณราคาเลยค่ะ
ยังไม่คำนวณ
ใช่ แต่ในนี้คือจะมีหลายรุ่นค่ะ มีรายละเอียดเยอะค่ะมีรถหลายอย่าง
คือน่าสนใจตรงที่ว่าจะเอาไป
ตัวนี้กำหนด
ต่อพ่วงเข็นปาล์มอะลากปาล์มจากในแปลงออกมา เราไปต่อพ่วงอะเป็นกับลากอะ ไม่ไหว
ได้ค่ะ
ๆมันใส่แค่
มัน100 ซีซี
ก็บอกว่าถ้า10,000เอาไปเลย
หมื่นจะขี่ออกมาเลยขี่ออกจากตรงนี้
มีด้วยเหรอคะ10,000อ่ะ
ผมเห็นตามห้าง
เล่น
เห็นตามห้าง
โอ้โหตามห้างเหรอ
คุยกันเล่นๆว่าถ้าตกลงมาถ้าถามถ้า10,000เอาไปเลย
ได้
โอเค thank you
ทำไมไม่นั่งคันใหญ่อะคะ
คันนี้ใหญ่ใหญ่เออคันใหญ่ดีกว่า
คันนั้นสองเพลาเปล่าครับน่ะ
อันนี้
สองเพลาเปล่า
สองเพลาเหรอคะ
ครับคือฉุดขับเครื่องล้อหน้าด้วยเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อขับแต่ล้อหลังอย่างเดียว
ขับล้อหลังค่ะเพราะว่าเครื่องมัน150เองค่ะถ้ารุ่นใหญ่ถึงจะเป็น4
อ๋อ อ๋อมีโชว์ไหมฮะไอขับเครื่องล้อหน้าด้วย
อ๋อไม่ได้เอามาค่ะไม่มีที่ค่ะ
เครื่องคู่ไหม อ๋อครับ
เขาไม่มี
เพราะว่าเห็นไอตัว AGV เนี่ยคันเล็กๆนี้สองเพลาก็มี
ค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
เห็นเขาโชว์กันอยู่
อันนี้เป็นปั๊มน้ำค่ะคือเอามาตั้งว่าสามารถใช้ต่อกับพ่นน้ำในสวนในอะไรได้ ใช่ค่ะอันนี้เราก็
เฉพาะปั๊มมีขายไหม
นู่นค่ะ
ไม่เห็นเขาเอาเครื่องตัดหญ้าแล้วซื้อปั๊มอันเนี้ยไปต่อหัว
ได้ค่ะ
ต่อหัวแล้วไปแหย่ลงน้ำ
อยู่อะกินอยู่อะ ข้าวไม่มาฉีดไปกินมันต้องมีอยู่ไหม ว่าเอาไปทำอะไรยังไงไง ต้องไหนอะไรยังไม่ได้ไอ้ที่มันอยู่มันจะได้เพราะมันต้อง
ลักหัว แล้วก็ ลงปุ๋ย กล้วย ครับ ไปได้เบิด ไม่ต้องไปเอาเสียมก้นยาก ค่าเสียมก้นเงินเครื่องมือกับคนแล้วคือ เดี๋ยว ทางญี่ปุ่นก็จะเอาไป รับไป ขุดหลุมใส่ปุ๋ยมา เขารับงานรับเทีละเป็นพันพัน
ฝังปุ๋ยน้ำไม่ไหล
ครับ ฝังไว้ในดินเลย
นอกจากว่า
รับเป็นพันพัน
คนมา ช่วย นี่สองเพลาในคันนี้ นี่สองเพลา
ราคาซื้อไหม
นี่สองเพลา นี่สองเพลาเนี่ย
บอกว่าสูง2 เมตรจะไปเจอต้นกระถิ่นก็ตายแล้ว อยู่ตรงนั้นแล้วชนไม่เข้าแล้ว
Usually the pressure is 0.5 bar. This is can be stand 1 bar. So 3 meter, 6 meter, even 10 meters spray for vegetable. This is we are supplying to Thailand for the sugar cane dripper.
So you may be in growing inside of greenhouse?
Some greenhouse.
เพื่อที่จะรักษา
ไฟ รถยนต์12โวลต์ เออ ที่ร้านแสงสมบัติมีเนี่ยไปตัวนึง หย่อนลงน้ำสายยาวๆหน่อย พูดถึงว่าเราจะกรอกความกรอกอะไรหนึ่งแทงเต็มอ่ะ ไอ้อย่างนั้นนะไม่ต้องใช้เครื่อง แค่คีบ
เริ่มเร็ว
เนี่ย เข้าไปเลย